สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คือวันนี้ผมนั้นจะมาบอกว่า มันนั้นได้เข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 33 นะฮะไลฟ์ผมลดเลยฮะ นี่ครับซีซั่นที่ 33 แล้วตอนนั้น 33 นะฮะ นี่ 33 แล้วนะครับนี่สังเกตตรงนี้นะครับ ซีซั่นที่ 33 แล้วส่วนซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมครับ 18 ตอนแรกมีอยู่แล้วได้มา 17 ซึ่งรหัสเก่าผมนั้นก็บอลไปแล้ว เพราะว่าก็เล่นครับ ก็เล่นมากอยู่ แล้วก็อันนี้นะฮะ เป็นซีซั่นที่ 33 แล้วนะผมลดเลย จากโกดีมาโกหนึ่งฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อแบกผมหน่อยฮะ นี่ชื่อนี้เลยครับ ติดตามUID นี้ ใครสนใจก็มานี่หน่อยนะครับ แรงลดเลยนะฮะ แรงผมลดเลย เอาไหนออกดี เข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วครับ อย่าลืมกันนะฮะ เข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วต้องดันแรงให้ดีมากที่สุดเลยนะฮะ ใครสนใจช่วยผมดันหน่อยฮะ เอาแค่ rank Plat หรือ rank Diamond ก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะตัดสินใจก่อนว่าเอา rank อะไรดี เอาสัก Diamond 1ฮะ ใครไหวก็ช่วยผมหน่อยเด้อ เพราะว่าบางทีเกมก็เด้งมาก ถ้าใครสนใจก็ปกป้องผมหน่อยนะ เพราะว่าเกมเด้งบ่อยมาก บ๊ายบาย